ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี มาต่อกันจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่ผมทิ้งท้ายเอาไว้ อุบัติเหตุครั้งนั้นนะครับทำให้คนต้องละทิ้งบ้านเรือน ว่ากันว่าถึง ห้าแสน คน แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นก็คือ ที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนะครับซึ่งระบบควบคุมต่างๆที่ติดตั้งอยู่ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ย เมื่อตรวจพบว่ามีการเกิดแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็ จะมีสึนามิเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทุกเครื่องก็จะหยุดทำงานโดยอัตโนมัติ แล้วก็เครื่องปั่นไฟฉุกเฉินที่ใช้เชื้อเพลิงจากดีเซลนะฮะก็จะทำงานเพื่อที่จะสูบสารหล่อเย็นไปยังรอบๆแกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ซึ่งแกนปฏิกรณ์เนี่ยแหละครับคือตัวหลักที่สุดเพราะว่ามันร้อนมากๆนะฮะถ้า ไม่มีการทำความเย็นช่วยเนี่ย พลังงานความร้อนเนี่ยแหละครับคือ เอ่อต้นเหตุของมหาภัยพิบัติทั้งหลายได้เลย ซึ่ง หลังจากที่คลื่นยักษ์เนี่ยว่ากันว่าสูงถึงประมาณ สิบสี่ เมตรนะฮะซัดถล่มโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะเนี่ยกำแพงที่สร้างเอาไว้ป้องกันคลื่นเนี่ยป้องกันไม่ไหวน้ำทะเลก็ทะลักเข้าท่วมโรงไฟฟ้าทำให้สุดท้ายเครื่องปั่นไฟฉุกเฉินก็หยุดทำงาน คนงานเห็นดังนั้นครับก็รีบกู้ระบบไฟฟ้า แค่ไม่กี่วันหลังจากนั้นครับอุณหภูมิในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทั้งสามเตาเนี่ยก็สูงขึ้นจนร้อนจัด ส่งผลให้แกนปฏิกรณ์นิวเคลียร์บางส่วนหลอมละลาย สภาพการแบบที่ผมพูดไปเนี่ยเรียกว่าการหลอมละลายนิวเคลียร์หรือ nuclear meltdown นอกจากนี้ฮะ ส่งผลให้เกิดการระเบิดของสารเคมีหลายครั้งที่สร้างความเสียหายให้กับอาคารหลายหลัง สารกัมมันตรังสีเริ่มรั่วไหลออกสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็มหาสมุทรแปซิฟิกสุดท้ายทำให้ต้องอพยพผู้คนแล้วก็ขยายพื้นที่ ห้ามเข้าเพิ่มเติมมากขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงที่เกิดภัยพิบัตินิวเคลียร์นะครับไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตทันที มีรายงานคนงานได้รับบาดเจ็บนะฮะอย่างน้อย สิบหก คนจากแรงระเบิด แต่คนงานอีกหลายสิบคนต้องสัมผัสกับสารกัมมันตรังสีโดยตรงในระหว่างที่พยายามหาทางลดนะฮะความเย็นของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เพื่อที่จะควบคุมเหตุการณ์เฉพาะหน้า ก็มีรายงานในการนะฮะส่งตัวคนงานเข้าโรงไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผลกระทบระยะยาวจากสารกัมมันตรังสีที่รั่วไหลเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเลยที่มีการถกเถียงอย่างกว้างขวาง ในองค์กรองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับซึ่ง ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเผยแพร่รายงานในปี สองพันสิบสาม ระบุว่าภัยพิบัตินิวเคลียร์เนี่ย จะไม่เป็นสาเหตุที่ทำให้อัตราการป่วยเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นอย่างผิดสังเกตในภูมิภาค แต่ว่านักวิทยาศาสตร์ทั้งในแล้วก็นอกญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อว่านอกจากภูมิภาคโดยรอบโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วเนี่ย ความเสี่ยงที่เกิดจากสารกัมมันตรังสีในบริเวณอื่นๆเนี่ยยังคาดเดาไม่ได้ อย่างไรก็ดีครับ ก็ยังมีคนจำนวนมากที่เชื่อว่า มันอันตรายกว่าที่ ดับเบิลยู เอช โอ บอกแน่นอน ชาวเมืองหลายคนกังวลครับ แล้วก็ไม่กล้าที่จะกลับไปใช้ชีวิตอาศัยอยู่ใน พื้นที่ที่ตนเองอาศัยอยู่ ที่มี ปัญหาเรื่องของการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีนะครับ จนถึงในปี สองพันสิบแปด ครับ รัฐบาลญี่ปุ่นก็ประกาศว่าคนงานคนหนึ่งเสียชีวิตหลังจากสัมผัสกับสารกัมมันตรังสี แล้วก็ยอมรับที่จะจ่ายเงินชดเชยให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต อย่างไรก็ดีนะฮะ ก็ยังมีคนอีกจำนวนหนึ่งที่ได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตในช่วงที่มีการอพยพออกจากพื้นที่ รวมถึงคนไข้ในโรงพยาบาลอีกหลายสิบคนต้องถูกเคลื่อนย้ายเพราะเกรงว่าจะได้รับสารกัมมันตรังสีจากคนไข้คนอื่นๆ ที่อพยพจากจากโรงงานแล้วมีการสัมผัสกับสารกัมมันตรังสีโดยตรงนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยทบวง กระทรวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศนะครับ ขออภัยฮะต้องใช้คำว่าทบวงนะฮะทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศเนี่ยหรือ ไอ เอ อี เอ เนี่ยก็กำหนดให้ภัยพิบัติฟุกุชิมะเป็นเหตุการณ์ภัยพิบัติระดับเจ็ดนะครับเป็นเอ่อเป็นเหตุการณ์ระดับเจ็ดและเป็นภัยพิบัติระดับสอง ที่อยู่ในระดับชั้นนี้หลังจากที่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลในยูเครนระเบิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก คำถามคือใครคือคนผิดนะครับมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายเรื่องการขาดความพร้อมแล้วก็ความสับสนในการรับมือกับเหตุการณ์นี้นะครับ โดยผู้ที่ดำเนินการดูแลโรงไฟฟ้าแห่งนี้ก็คือบริษัทโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์ คณะกรรมการสอบสวนอิสระที่รัฐสภาญี่ปุ่นแต่งตั้งขึ้นเนี่ยก็สรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะเนี่ยเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์อย่างแท้จริง แล้วก็กล่าวโทษบริษัทโรงไฟฟ้าว่าล้มเหลวในการปฏิบัติตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัย หรือการวางแผนรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ในปี สองพันสิบเก้า ครับศาลญี่ปุ่นก็ตัดสินให้อดีตผู้บริหาร ทั้งสามคน พ้นผิดจากข้อกล่าวหา เรื่องของการประมาทเลินเล่อซึ่งเป็นคดีอาญาเพียงคดีเดียวที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัตินี้ โดยในปี สองพันสิบสอง นะครับ นายโยชิฮิโกะโนดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นในขณะนั้นก็กล่าวว่ารัฐบาลเองก็มีส่วนทำให้เกิดภัยพิบัติเช่นนี้ ซึ่งในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยศาลตัดสินให้รัฐบาลญี่ปุ่นต้องรับผิดชอบบางส่วน แล้วก็ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ผู้อพยพจากออกจากพื้นที่เกิดเหตุด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ แล้วก็กลายเป็น ฝันร้ายที่หลอกหลอนหลายคนนะครับ ตั้งแต่ ภาพของสึนามิที่ซัดเข้ามาที่ชายฝั่ง รวมถึง เรื่องของเรื่องราวต่างๆนะครับ ของสารกัมมันตรังสีที่รั่วออกมานะครับ เรื่องของแรงระเบิดที่เกิดขึ้นที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะอีกหลายเรื่องมากมายเลยครับ ที่ทำให้ พลังงานไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์ เป็นสิ่งที่ผู้คนต่างหวาดกลัว แม้กระทั่งในประเทศไทยเราเองก็ตาม แต่ในปัจจุบันครับ หลายๆผู้นำหลายๆคนนะครับรวมถึงนักธุรกิจด้วยนะครับ ออกมาพูดว่า พลังงานนิวเคลียร์น่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อที่จะ คงไว้ซึ่ง ความมั่นคงทางด้านพลังงานเพราะว่าไม่สามารถที่จะพึ่งพิงแหล่งพลังงานจากน้ำมันเพียงอย่างเดียวได้เนื่องจากราคานะครับแล้วก็ความผันผวนความผันผวนหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ คุณผู้ฟังคิดว่าอย่างไรครับ กับโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ประเทศไทยเราเองมีประเด็นนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับเวลาที่จะมีการสร้าง แล้วก็มีการประท้วงเกิดขึ้น ประเทศไทยเราในอนาคต จะเดินหน้าในเรื่องของการสร้างโรงไฟฟ้าจากพลังงานนิวเคลียร์หรือไม่ ปัจจุบันมีมากกว่า สี่ร้อย โรงใน สามสิบสอง ประเทศบวกไต้หวัน ประเทศไทยเราล่ะ จะอยู่ในข่าย นะครับในการสร้างโรงงานแบบนี้ขึ้นมาแล้วจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย นะฮะ โอบอุ้มความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศ หรือไม่หรือ มันจะเป็นอีกหนึ่งความน่ากลัวว่าถ้าเรามีโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เกิดขึ้นเราจะต้องหวาดหวั่นจากการรั่วไหลของสารกัมมันตรังสีหรือวันหนึ่ง โรงไฟฟ้าอาจจะมีโอกาสระเบิดขึ้นมาได้หรือเปล่า ฝากไว้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี